ครับสวัสดีครับคุณเก๋ครับสวัสดีครับคุณบอยครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันยังไง
ค่ะ
เอ่อก่อนก่อนอื่นขอยืนยันนะครับว่าเป็นเป็นพลตำรวจเอกเอกเสียงจริงนะครับเพราะว่า
ฮะ
ค่ะ
อาจจะแต่งไปหน่อย เนื่องเนื่องจากตอนนี้เสียงไม่ค่อยดีครับเป็นเป็นเสียงข้างน้อย
ก็ก็เสียงเดียวก็จะเป็นเช่นนี้แหละครับถ้าหลายๆเสียงก็
อ๋อ
และยิ่งฟ้าเป็น
จะดังกว่านี้
เป็นเป็นหวัดนะเป็นหวัดครับ
ค่
อ๋ออารักษาสุ
ต้องต้องตัว
ะ
ขภาพนะครับ
เดี๋ยวน้องบอยจะจำเสียงพี่เอกไม่ได้เลยต้องออกตัวก่อนไม่ใช่ตัวปลอมนะตัวจริงตัวจริง
พี่เอกบอยจำได้กระทั่งเส้นเสียงแก้วเสียงแล้วก็ริมฝีปากอมยิ้มในตามีเลสไนเวลาสนทนากับพี่เอกเนี่ยผมนึกภาพออกเลยนะตอนคุยกันตอนนี้ว่าประมาณนี้แหละหน้าพี่เอก
ครับผม คนรูปหล่อแล้วยังปากหวานอีก
ให้น้องเก๋ถามดีกว่าน้องเก๋เนี่ยถือว่าอยากจะ
ค่ะ
น้องเก๋ครับยินดีครับน้องเก๋เชิญเลยครับ
รู้เรื่อง อ่าอ่าเชิญน้องเก๋เลยฮะ
ค่ะ อยากจะรู้เบื้อง
รับรองรับรองว่าแซ่บกว่าพี่บอยแน่นอนเลย
อ๋อค่ะเยี่ยมเลยค่ะงั้นคือคือคือเก๋เองเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ตามสายเรื่องของอาชญากรรมนะไม่ได้วงในนะคะก็ก็ก็อยากจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังในวงการประชุมของกตรในวันนั้นนะคะเพราะว่าข่าวออกมา
ไม่ได้วงในอ่า
ก็คือคืออ่ะเดี๋ยวขอยืนยันอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่อยู่ในวงเลยก็คือไม่ได้มีการพูดคุยในเรื่องของการรักษาการอะไรเลยใช่ไหมคะวันนั้นนะคะก็คือกะวันเดียวจะให้จบเลยใช่ไหมคะ
อืม
จริงๆผมผมได้รับคำถามนี้เอ่อมามาหลายหลายที่เลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ขอยืนยันผมผมยังขออนุญาตอาจจะคุยกันวันนี้คุยวันวันหยุดคุยแบบสบายๆนะฮะ
สบายค่ะ
เชิญเลยครับ
ผมผมบอกว่าวันนั้นในข่าวที่เรื่องรักษาการเนี่ยผมบอกว่าที่จะให้ท่านรองรอยเนี่ย รักษาการเนี่ยเป็นข่าวโคมลอยฮะ
Fake news
ครับก็เออเป็น เป็นเรื่องที่ มีการพูดจากันนะก่อนประชุมจริงในวันนั้นแต่ว่าเออ หรืออาจจะเป็นข่าวจริงก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าวันประชุมเนี่ยไม่ได้มีการพิจารณาในเรื่อง เรื่องการไปรักษาการเลย แล้วก็อยากจะให้ให้ข้อมูลตรงนี้นิดนึงว่าจริงๆแล้วการรักษาการถ้าหากว่ามีเนี่ยก็จะไม่เกี่ยวอะไรกับกตลเลยเพราะว่าเป็นอำนาจ
คือไม่อืม อืม
ของท่านนายกรัฐมนตรีโดยเด็ดขาด
อื
อืม
ม
ไม่ต้องเอามาเข้ากตลเพราะฉะนั้นการประชุมกตลเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องเอาเรื่องรักษาการมาพูดอะไรกัน
เออจำไว้เลยนะคุณผู้ฟังเดี๋ยวตุลาคมปีหน้าก็ต้องเลือกผบตรท่านใหม่ถ้าเกิดมีลักษณะนี้อีกก็นึกได้เลยว่าถ้าจะตั้งรักษาการไม่จำเป็นต้องเข้ากตรอ่ะเอาให้ชัดจำไว้เลยขีดเส้นใต้ไว้
อืม ค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวปีหน้าน้องบอยก็ถามพี่เอกอย่างนี้
<laughs> ผมโทรหาพี่คือกตรไม่จบนะโทร
ไม่ไม่งั้นมันไม่เป็นข่าวไง
ค่ะ
ถามให้มันเป็นข่าวกันหน่อย
อ่า
ครับเชิญครับเก๋ครับ
ไม่แล้ว บอยแสบไหมพี่เอกไม่รับโทรศัพท์บอยก็โทรทั้งที่รู้ว่าพี่เอกก็นั่งในวงกตรอยู่แต่เราก็โทรโทรแล้วโทรอีกโทรจนให้อารำคาญอ่ะต้องรับให้ได้อะ <laughs> อ่ะเชิญน้องเก๋เชิญ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ต่อจ้ะ
เดี๋ยวเปิดเผยความลับเลย
อ่ะ
ครับน้องเก๋ครับ
ค่ะอ่ะงั้นถามต่อแล้วในวงการประชุมในวันนั้นเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงคะมีถกกันหรืออธิบาย
อภิปราย
เออเรื่องเรื่องคุณสมบัติ
อืมคุณสมบัติ
เอ่อ
อะไรอย่างเงี้ยเรื่องหลักเกณฑ์
อ่า
ต้องต้อง
ยังไงอ่ะเป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้ค่ะ
เอ่อต้องเรียนในเบื้องต้นเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นจะขอลำดับนะครับตั้งแต่ท่านนายกเดินทางมาถึงนะครับก็เป็นครั้งแรกที่ที่ท่านกตลทั้งหมดทั้งโดยตำแหน่งทั้งผู้ทรงเนี่ยได้พบกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะเป็นการประชุมครั้งแรกของท่าน ก็เข้าไปแนะนำพูดคุยกัน
ค่ะ
ก่อนมีการประชุมนะครับก็พูดคุยกันเรื่องทั่วไปทั้งหมด ถึงวาระการประชุมแล้วเนี่ย จริงๆแล้วกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันก็มีรูปแบบที่ฝ่ายเลขาเขาจะเตรียมท่านก็กล่าวนำแล้วก็ ให้ฝ่ายเลขาได้นำเสนอ แคนดิเดตทั้งสี่ท่านว่ามีประวัติผลงานการปฏิบัติอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นการที่ทำให้คณะกรรมการได้เห็นในภาพรวมทั้งหมด นะครับ
ค่ะ
จากนั้นแล้วก็ต้องจริงๆแล้วต้องชื่นชมแล้วก็ขอบคุณท่านท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านได้ให้กรรมการทั้งหมดนะทั้งโดยตำแหน่งทั้งผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย ได้อภิปราย ต้องใช้คำว่าอย่างกว้างขวางเลย ในเรื่องของการแต่งตั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักเกณฑ์เรื่องกฎหมายเรื่องแนวทางปฏิบัติ เพราะว่า โดยโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยกรรมการเราก็มีพื้นฐานมาแตกต่างกันมีทั้งข้าราชการตำรวจประจำ
ค่ะ
ข้าราชการพลเรือนประจำแล้วก็กรรมการ ผู้ทรงวุฒิที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมีทั้ง ในราชการนอกราชการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ จะได้สื่อสารทำความเข้าใจกันหลายถ้อยคำเนี่ยผมเห็นก็เป็นประเด็นทั้งหมดที่พูดคุยมาอาวุโสความรู้ความสามารถสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปราม
อืม
มันมันเป็นยังไงมันเป็นร้อยละอย่างที่บางคนให้ความเห็นไหมว่าเออมัน ต้องอาวุโสคิดเป็นคะแนนห้าสิบคะแนนเอ่อความรู้ความสามารถสามสิบคะแนนสืบสวนสอบสวนยี่สิบคะแนนอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็ต้องต้องใช้คำว่าถ้าเป็นภาษาแบบ
อืม
เวลาไปพูดคุยเวลาปรึกษาหารือเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยเราก็เรียกสนทนาธรรม
อืม
คุยกันกว้างๆ เอ่อซึ่งทุกคนนะครับทุกท่านไม่ใช่เฉพาะ ผมคนเดียว
ค่ะ
เอ่อถามว่าในส่วนของผมผมก็เอ่อพูดในบริบทของกฎหมายเพราะว่า ผมก็อยากจะสื่อสารให้เห็นว่าบริบทของกฎหมายเนี่ยผมก็ไล่มาตั้งแต่เอ่อ จะใช้ภาษาดีอะไรเดียต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำต้นน้ำเนี่ยก็เป็น กฎหมายรัฐธรรมนูญ เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยได้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ในเรื่องการแต่งตั้งตำรวจเนี่ยเป็นครั้งแรกนะรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมา
ครับ
เอ่อไม่รู้กี่ฉบับแล้ว
อืม
ค่ะ
ที่เคยเขียนเรื่องนี้เลยคราวนี้ก็เขียนไว้ว่าตำรวจต้องแต่งตั้งอย่างงู้นอย่างนี้มีหลักเกณฑ์ อะไรบ้างนะฮะก็โดยจุดประสงค์ก็ไม่อยากให้ตำรวจได้อยู่ภายใต้อำนาจ หรือว่ามีผู้ใดมาใช้อำนาจอำนาจอะไรโดยไม่ชอบเนี่ย
ค่ะ
พอมากลางน้ำกฎหมายตำรวจคราวนี้ต้องบอกเลยนะฮะ ผมก็ต้องต้องเรียนให้ทราบว่ากฎหมายตำรวจฉบับปัจจุบันที่ใช้เป็นหลักเกณฑ์ในการแต่งตั้งเนี่ย เขียนรายละเอียดได้หมดแต่ก่อนเนี่ยแต่งตั้งผบตรเนี่ย ตั้งแต่สมัยน้องบอยไปทำข่าวเนี่ยตามมาเนี่ยนายกเอาชื่อเข้าประชุมปั๊บเห็นชอบจบ
ครับ อืม
ถูกไหมฮะ กรรมการก็เป็นส่วนใหญ่แล้วเป็นข้าราชการประจำที่นายกตั้งมาเอง
ที่เขาแซว
ค่ะ
ที่เรียกว่าคณะกรรมการ
ว่าตรายางครับ
นโยบายตำรวจแห่งชาติ
อืม
ก็เอ่อน้องบอยคงทราบว่าพี่เอกพูดเรื่องนี้ได้ได้ถูกต้องเพราะว่าเป็นเลขานุการคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ
ครับ ครับ
ตั้งผบ.มาสี่ห้าท่านแล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นรูปแบบซึ่งต่างกัน
อืม
ไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์นายกหยิบใครมาเสนอไปก็จบมันนะครับก็แล้วแต่สถานการณ์บางครั้งเราก็ต้องการมือปราบบางครั้งเราก็ต้องการมือปราบม็อบอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากัน
อืม ครับ
อืม
ครับ
มั่นคง แต่พอมาในปัจจุบันเนี่ยกฎหมายเขียนหลักเกณฑ์ไว้เลย
อืม
ว่าจะต้องพิจารณาโดยคำนึงถึง ความรู้ และ คำนึงถึงความอาวุโสและความรู้ความสามารถ
ครับ
อีกทั้งเรื่อง มี ประสบการณ์ในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนการป้องกันปราบปรามซึ่งซึ่งเป็นงานหลักของตำรวจเนี่ย
อืม
ต้องมาพิจารณาประกอบกันส่วน ประเด็นว่าจะพิจารณาในสัดส่วนหรือในภาพรวมภาพย่อยอะไรแค่ไหนเนี่ยอันนี้ก็อยู่ในดุลพินิจของแต่ละท่าน
อืม
อันนี้ก็เป็นการนำเสนอในเบื้องต้นแล้วก็ ท่านนายกก็ให้ท่านผบ.ตร.สรุป
อืม
ท่านผบ.ตร.ก็สรุปว่าในทั้งสี่ท่านเนี่ย ที่ทำงานด้วยกันมา ทั้งปี
ค่ะ
และท่านก็มอบหมายลักษณะงานที่แตกต่างกันนะครับเพราะว่า จะมีงานบริหารงานป้องกันปราบปรามงานสืบสวนสอบสวนงานมั่นคงอะไรต่างๆเนี่ย ก็ท่านก็เจรไนให้ฟังหมด
อืม
โดยจบนายกก็หยิบขึ้นมาท่านหนึ่งก็เสนอท่านท่านรองต่อศักดิ์
อืม
แล้วท่านก็ สอบถามก็คือโหวตแหละว่างั้นเถอะโหวตเปิดเผยนะครับไม่มีใครขอให้รับเลย
ค่ะ
อืม
ทุกคนแสดงความคิดเห็นโดยอิสระแล้วแล้วก็ถึงเวลาก็ก็โหวตกันโดยเปิดเผยก็ยกมือ ก็มติก็เป็นอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวก็มีมติเสียงส่วนใหญ่ก็เห็นเห็นตามที่ท่านนายกเสนอ
ครับ
เสนอท่านท่านท่านรองต่อศักดิ์
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีนะงดออกเสียงสองท่านคือนายกเสนอเองแล้วท่านก็ไม่ ไม่ไม่ยกมือ
อืม
แล้วก็ดร.ประทิตเนี่ยท่านก็ เห็นงดออกเสียง
ครับ
ส่วนผมก็เป็นเสียงข้างน้อยก็ ไม่เห็นด้วย โดยให้เหตุผล จริงๆผมอภิปรายมาหมดแล้วก็
อืม
สั้นๆก็ขอให้บันทึกไว้เป็นหลักฐานว่า ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเห็นว่านายกไม่ได้ พิจารณาคัดเลือกตามหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด
อืม
นี่ก็เป็นบทสรุปทั้งหมดครับไม่มีการถกเถียงไม่มีการอะไรโต้แย้งกันเลย ต่างคนต่างแสดงความคิดเห็นกันก็ เป็นไปตามแนวทางในการประชุมทั่วไปครับ
ค่ะค่ะ
อืม
เอ่ออย่างนี้ถามได้ไหมคะอย่างอย่างอย่างผบตรคนใหม่เนี่ยค่ะอ่าจะต้องเน้นงานด้านไหนยังไงเหรอคะในที่ประชุมได้มีการพูดคุยกันไหมคะ
เอ่ออันนี้เป็นเรื่องของการอภิปรายเอ่อก็ก็ต้องเรียนนะโดยมารยาทแต่ละท่านอภิปรายอย่างไรนี่ผมคง คงคงนำมาบอกไม่ได้เดี๋ยวถ่ายทอดผิด
อ่ะ ได้ค่ะเข้าใจค่ะ
พี่เอกสงสัยอันนี้มากกว่า
ที่ผมไม่ได้พูด สิ่งที่ผม
อืม
อะไรฮะ
บอยสงสัยตรงนี้พี่เอกหมายความว่านายกไม่ได้มีชื่อใครในใจก่อนออกจากบ้านมาแล้วมาประชุมเหรอพี่นายกท่านมาถามในที่ประชุมเหรอพี่แล้วก็อภิปรายแล้วก็สรุปในท่านผบนายกจึงค่อยหยิบชื่อณหน้างานขึ้นมาเสนอเหรอพี่
อืม
แหมถ้าพระเอกพี่เอกตอบได้อย่างนั้นนะแสดงว่าพี่เอกก็เป็นหมอดู
อ่ะแต่บอยก็สรุปความจากที่พี่เอก
รู้ว่า รู้ใจว่านายก
อ่ะพี่
นายกคิดมาอย่างไง
อ่ะก็ก็ก็ฟังจากที่พี่เอกเล่าให้ฟังว่าท่านนายกก็ให้
เออ
ให้ให้ให้ทุกท่านได้สอบถามอภิปราย
เออคงคงเป็นเป็น process นะ
อืม
ต้องเรียนน้องบอยอย่างนี้พี่เข้าใจว่า process ทั้งหมดเพื่อให้เห็นนะว่า ทุกอย่างมีกระบวนการมาท่านรับฟังหมดส่วนในใจท่านจะคิดมาจากบ้านคิดมาจาก
อืม
อืม
ตรงไหน
แสดงว่าท่านอาจชั่งน้ำหนักมาบ้างแล้วถูกไหมถ้าท่านท่านอาจจะมีคนในใจแล้วก็ชั่งน้ำหนักมาบ้าง
ก็ พี่พี่ว่าพี่ว่าถ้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 าคาดเดานะพี่คิดว่าท่านก็คงจะมีข้อมูลมาบ้างแล้วแต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของการประชุมท่านก็เป็นประธานในที่ประชุม
อืม อืม
ท่านก็คงแบบเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้แสดงความคิดเห็นโดยอิสระ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ก็เป็นไปได้ว่าเออบางทีท่านเสนอแล้วเนี่ยถ้ากรรมการฟังการอภิปรายฟังการนำเสนอของกรรมการ อาจจะตัดสินใจพี่ว่าในส่วนของของกรรมการมากกว่าที่
อืม
ที่จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจแต่ส่วนท่านนายกเนี่ยท่านก็คงจะมี
อืม
มีมีคนที่ท่านคิดไว้ในใจอยู่ก่อนแล้วก็ตอนนี้เป็นความเห็นของพี่ส่วนตัวนะ
อืม พี่เอก อืม ได้ได้
ค่ะ
ท่านอาจจะไม่ได้คิดอย่างนี้ก็ได้
ครับพี่เอกแต่พี่เอกก็บอกว่าท่านนายกไม่ได้เลือกเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดและพี่เอกได้อภิปรายไหมว่าเอ๊ะคนที่เหมาะสมตามที่กฎหมายกำหนดต้องเป็นคนนี้เหมาะสมอย่างไรได้
อ๋อไม่ไม่พี่พี่อ่ะพี่พี่ให้เหตุผลอธิบายในเรื่องหลักการ
เท่านั้น
ตามกฎเกณฑ์ที่พี่ไม่ได้ลง
แต่ไม่ได้ไปที่ตัวบุคคล
พี่พี่พูดตลอดแล้วก็พูดในหลายที่แล้วก็ขอยืนยัน
อืม อืมอืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนตัวพี่พี่เห็นว่าทั้งสี่ท่านเนี่ยมีความรู้ความสามารถเนี่ย
อืม
ดีเด่นเท่ากันหมด
ค่ะ
อืม
สี่ท่านเนี่ยก็ให้พี่เลือกได้พี่จะให้เป็นคนละสามเดือน
<laughs> คนละไตรมาส
นะ
แบ่งกัน
เพราะว่ามันมันเสมอกันอ่ะมันไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนี่พูด
เออจริงจริงจริง
ค่ะ
กันตรงๆนะรักพี่เสียดายน้อง
น่าจะดีพี่อืม
แต่ว่าเราก็สุดท้ายมันต้องเลือกคนเดียวถ้าเลือกคนเดียวส่วนตัวพี่พี่ก็ต้องเลือกตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้
โอเค แต่
อืม
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะแล้วก็เคารพความเห็นของทุกท่าน
แค่ว่าอืมเข้าใจฮะ อืมอืม
เคารพมติด้วยมติออก
อืม
ค่ะ
มาก็ตามนั้นแหละ
ใช่แต่พี่เอกแค่ไม่ได้ลงใน
ค่ะ
รายบุคคลว่าใครเหมาะใครไม่เหมาะก็ก็ดี
ก็
อ๋อ
ก็โดยหลักการไป
อันนี้อันนี้ เออโดยมารยาท
อืม ดีดีพี่
ค่ะ
ที่
อืมอืม
อภิปรายในเรื่องหลักการ
ก็
ครับ
ค่ะก็คือพี่เอ๋มองว่าเอ่อเหมาะสมทั้งสี่ท่านแหละด้วยคุณสมบัติเรื่องของความถนัดของแต่ละท่านแต่ว่าถ้ามองเรื่องของหลักการหลักเกณฑ์ตรงนี้กลัวว่าจะขัดเรื่องของรัฐธรรมนูญหรือเปล่าก็เลยเป็นหนึ่งเดียวที่เป็นหนึ่งเสียงที่ค้านใช่ไหมคะเห็นในวงบอกว่าค้านสองรอบเลยเหรอคะ
อืม อืม อืม
ไม่ไม่ไม่จริงครับไม่ไม่มีไม่ไม่แล้วก็ขอขอใช้คำว่าไม่เห็นด้วยกับที่ท่านนายกเสนอไม่ได้ค้านนะฮะ
อ่า อ่า
อืม
ไม่เห็นด้วยนะฟังฟังดูค้านฟังดูไม่เป็นไปภาษากฎหมายต้อง
ไม่เห็นด้วย
อืม
ตอบว่าไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ไม่รับรองอืม
อืม
<coughs> ไม่เห็นด้วยฮะไม่มีไม่รับรองด้วย
อืม ไม่ไม่ไม่เห็นด้วยอืม
ไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่ใช่สองรอบด้วย
เพราะว่ากฎหมายเขาบอกว่าเสนอเสนอให้กตลให้ความเห็นชอบก็แสดงว่าพี่ไม่เห็นชอบไม่ไม่ใช่ค้าน
อืม
อืม
กฎหมายเขาใช้คำไม่เห็นเห็นชอบโอเค
อืม อืม
ค่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
คุยกันนักกฎหมายนี่ต้องเน้นภาษากฎหมายหน่อยนะน้องบอยโอเค
เอาดีดีดีพี่เอาให้ให้ชัดเจนใช่ใช่พี่
ครับ
อ่ะ
ก็บรรยากาศราบรื่นดีใช่ไหมพี่ไม่มีหยุ่มกันใช่ไหมวันนั้น
ดีครับดีครับก็ต้องต้องชื่นชมท่านนายกนะครับท่านท่านน่ารักมากในความเห็นส่วนตัวผม
อืม
ค่ะ
ท่านท่านเปิดโอกาสท่านก็บอกเลยบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ท่านเข้ามาอยู่ในแวดวงของราชการอะไรเนี่ย
อืมอืม เออ อ่ะพี่
ท่านก็ความพยายามจะยึดระเบียบกฎเกณฑ์
อืม แล้วหลังจากวันนั้นพอข่าวไปว่าท่านเอกเป็นแค่กตลหนึ่งเดียวที่ไม่เห็นด้วยมีมีแรงเสียดทานมี
ต่างๆ
feedback อะไรกลับมาหาบ้างไหมฮะ
ค่ะ
บวกหรือลบก็ได้ฮะ
ก็ก็มีมี
อืม
มีทัวร์ลงก็คือทัวร์ก็คือเอ่อทัวร์ของผู้สื่อข่าวเอ่อสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์ซึ่งที่ตกใจมากว่าจนพี่ไม่รู้ว่าช่องไหนเป็นช่องไหนบางทีช่องเดียวโทรมา
ทัวร์ลง ทำไมอ่ะ
ค่ะ
สามรายการ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อโอ้พี่พี่ยังเก็บไว้หมดตัวแดงตัว ดำจนพี่งงพี่ต้องบอกน้องเดี๋ยวพี่จำไม่ไหวแล้วแล้วพี่ไปไม่ถูก
เดี๋ยวปีหน้า
อ่าใช่
แต่
พี่จัด
ใช่ใช่
location ออนไลน์ที่ไป
เลขา
ใช่
ปีหน้าพี่จัดเลขาหนึ่ง
เออก็
เพราะว่าโทรหาโทรโทรหาพี่เอกพี่เอกก็บอกว่า
ท่าน ในการรับโทรศัพท์
ไลน์มานะแล้วก็บอกรายละเอียดจำไม่ได้
ใช่ใช่ใช่เพราะเพราะแล้วพี่สับสนเลยหมดเลยเออมีน้องเก๋มั่งน้องก้อยมั่งน้องอะไรเนี่ยก็ งง
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ
เออก็ แต่ขอบคุณนะแล้วก็ก็จริงๆก็ก็ยินดีเพราะว่าก็อยากจะสื่อสารอยากให้ให้พี่น้องประชาชนอยาก
อืม ดีครับ
ให้ตรงกัน
ให้ตำรวจเข้าใจ
อืม
อืมอืม
ครับใช่ใช่ว่าเจอบางทีพี่ก็เห็นว่า ก็ต้องพูดกันตรงๆนะช่วงก่อนแต่งตั้งเนี่ยสามวันเจ็ดวันเนี่ยมีข่าวมีอะไรโอ้โหส่งมาไลน์มั่งส่งมาอะไรเยอะแยะหมดจนสับสน
อืม
แต่ว่าก็ทุกอย่างคลี่คลายก็จบ
พี่เอกแต่ว่า
ค่ะ
ความเป็นไม้บรรทัดทองคำของพี่ครั้งนี้เนี่ยน่าจะมีตำรวจทั้งประเทศชื่นชมส่วนหนึ่งอาจจะชื่นชมในหลักการนะเราพูดเราไม่ลงตัวบุคคลนะคุณฟังแต่โดยหลักการของพี่เอกเนี่ยคือชัดเจนก็น่าจะ ได้กระแสนี้ไหมพี่
อืม
เลือกมาไม่ผิดอ่ะเรียกง่ายๆว่าเลือกกตรมาไม่ผิดคนอ่ะเราต้องย้อนกลับไปตอนลงคะแนนเลือกพี่เอกนะ
เดี๋ยว ขอ ยันตัวเองให้ดีหน่อยแล้วเพราะรู้สึกว่าตัวเองเริ่มจะลอยขึ้นลอยขึ้น
<laughs>
ไม่หรอกบอยชงเอาไว้เผื่อปีหน้าขอลอง
เออ น้องน้องบอยน้องบอยเนี่ยเขาน้องบอยต้องบอกฝาฟ้องน้องเก๋น้องบอยเขาอยู่กับพี่มานานก็รู้ว่าพี่บายอ
ค่ะ อ๋อ
บอยก็ชงไว้เผื่อปีหน้าก็ต้องถามใหม่แล้วว่าใครเป็นผบ
ยอจัง ใช่หรอกอันนี้อันนี้ต้องต้องเรียนตรงไปตรงมาผมคิดว่ามันเป็นเรื่อง
ครับครับ
แต่พี่เอกก็มีฉายาอยู่ใช่ไหมอ่า
ของเรื่องของหน้าที่ เรื่องเรื่องของหน้าที่
อ่า
ค่ะ
เรื่องของหน้าที่ที่ที่เป็นความรับผิดชอบ
อืม
ที่ที่ก็จำเป็นที่จะต้องยืนยันในบทบาทของก
ค่ะ
อืม
ตลผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
ค่ะอ่ะก็
ก็เป็นการ
นั่นแหละ
ถือว่าเพื่อให้เกิดความ
ทำหน้าที่ไม่ได้มีอะไรและแล้วแล้วก็ต้องขอเรียนนะครับว่ากตลทุกท่านกตลผู้ทรงวุฒิทุกท่านที่ได้รับการเลือกตั้งมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ท่านเป็นผู้ผู้มีวิจารณญาณมี
อืม
อะไร ความรู้ความสามารถในการใช้ดุลพินิจนะครับแต่เราก็อาจจะมีความเห็นแตกต่างกันในบางเรื่องบางประเด็น
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ถึงวันนั้นจะจะโหวตเป็นเสียงข้างน้อยแต่หลังแต่หลังจากท่านนายกออกไปเรามี จะมีการประชุมอีกหกสิบวาระนะฮะก็ขอยืนยัน
อ๋อ
เอ่อทุกวาระเอ่อเราก็โหวตเป็นเสียงเอกฉันท์หมดนะฮะไม่
ครับ
ไม่มีเสียงข้างน้อยแล้ว
อืมอืม
เพราะว่าเราต้องร่วมกันพิจารณา
ค่ะ
อ๋อ
วันนั้นต้องต้องหกสิบกว่าเรื่องนะเรื่องสำคัญทั้งนั้น
ใช่หกสิบหกเรื่องพี่
แล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องแต่งตั้ง
อืม
ใช่เป็นเรื่องวาระพวกตำรวจ
อืม
ร้องเรียนขอความเป็นธรรมพวกกรณีถูกย้ายออกนอกหน่วยไงซึ่งทำให้เขาเดือดร้อนต้องอะไร
อืม
เอ่อเปลี่ยนแปลงที่ทำงานพัดพรากครอบครัว
อ๋อ
ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยก็บอกมาว่าเออเขาอยากกลับบ้าน
ไม่ผิดปกอืมอืมอืม
เราก็ช่วยกันแล้วก็เราก็มีมติเป็นเอกฉันท์หมดนะทุกเรื่อง
อ๋อเหรอฮะ
เรื่องไหนไม่ถูกไม่ต้องเราก็ให้กลับบ้านกลับช่องกันก็คิดว่า
อืม อืมโอ้ดีจัง
เยียวยาไปในระดับหนึ่ง
อ๋อ
ต้องห้าสิบหกสิบคนนะวันนั้นน่ะแล้วที่
ครับ
ค่ะ
ทำมาตั้งแต่เข้ามาเป็นกตลเนี่ยก็ต้องขอบคุณท่านวินัยด้วยท่านวินัยทองสอง
อืม
อืม
ท่านเป็นประธานท่านก็รับแนวทางไปก็ช่วยกัน
เออพี่
ก็เนี่ยจริงๆเป็นภาระหน้าที่หลักของกตลอีกส่วนนะในการที่จะดูแลผู้บังคับบัญชาครับผม
เออเออเอาพี่เอกถามหน่อยสิ ไอ้ ไอ้เรื่องที่หกสิบห้าที่ขอขยายระยะเวลาการแต่งตั้งนายพลตำรวจทั้งประเทศตั้งแต่รองผบตรไปยันพลตำรวจตรีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยพอขยายไปอีกสามสิบวันเนี่ยต้อง มีกำหนดการยังว่าจะนัดกตรตั้งเมื่อไหร่อะฮะ
คงต้องรอให้ท่าน
ท่านต่อศักดิ์
ท่านผบตรท่านใหม่
อ่า
ซึ่งตอนนี้ทราบข่าวว่าโปรดเกล้ามาแล้วก็วัน
ครับ
ค่ะ
ที่หนึ่งเนี่ยท่านคงทำงานได้เลยก็คงเริ่มกระบวนการเพราะว่า
อืมทำบัญชี
เออก็คงอย่างที่ที่น้องบอยพูดจริงๆต้องทำให้เสร็จสิงหาในพลใช่ไหม
ใช่
อืม
ตอนนี้ก็เลื่อนมากันยาก็เนื่องจากสถานการณ์
อืม
ปีนี้แตกต่างกับปีก่อนๆเพราะว่า เออเราเพิ่งได้นายกท่านใหม่ผบตรท่านใหม่ก็
ค่ะ
อืม
จำเป็นต้องเลท
อ๋อ
ก็ก็คงเป็นไปตามที่ขอขยายระยะเวลา
อ๋อ
ก็ก็เพิ่มเติมให้เป็นข้อมูลอีกนิดนึง
อืม
ครับ
พอดี
ค่ะ
เชิญฮะ
พูดตรงนี้แล้วนึกได้ เอ่อเดิมเนี่ยเอ่อล็อตต่อไปเนี่ยตั้งแต่พลตรีจนถึงพลเอกเลยใช่ไหม
ครับ
เอ่อพี่ก็ได้ได้เสนอไปในที่ประชุมบอกการแต่งตั้งคราวนี้มันต้องละเอียดถี่ถ้วนมีกฎหมายมีหลักเกณฑ์ที่แตกต่างจากกฎหมายเก่า
อืม
ค่ะ
จะทำแบบที่เคยส่งเข้ามาทีร้อยสองร้อยแล้วก็มานั่งพิจารณากันสามชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะว่าเคยถูกศาลปกครองฟ้องแล้ว
อืม
ก็แพ้ด้วยนะครับไม่ไม่ใช่เหมือนกับกตลถ้าพูดแบบภาษาทั่วไปก็เหมือนกับตายางเข้ามาถึงก็
ครับ
อนุมัติหมดมันคงจะต้องพิจารณากันอย่างละเอียดถี่ถ้วนที่ก็เลยเสนอซึ่งกตลก็เห็นชอบก็คือให้แบ่งเป็นสองสองขยัก
อืมค่ะ
ครับ
ขยักแรกเนี่ยเอ่อพูดแบบภาษาตำรวจซึ่งที่ว่าน้องบอยคงเข้าใจเรียกนายพลใหญ่
ครับ ครับ
ค่ะ
นายพลใหญ่ก็พลโทพลเอก
ครับ
ตั้งพลโทพลเอกก่อนเอาไปตั้งหัวก่อน
อืม
แล้วอีกขยักก็ไปตั้ง พลตรีตั้งผู้การจังหวัดเนี่ย
อืม
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็จะทำให้การพิจารณาเนี่ยเป็นไปด้วยความละเอียดรอบคอบ
อืม
แล้วก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามกฎหมายแต่ตอนนี้ก็ก็ก็พูดนำไม่ได้เลยก็ได้เพราะว่าถ้าหากมันมีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่ถูกไม่ต้องเนี่ย มันก็ต้องมีการไปร้องทุกข์
อืม
แบบเดิมเนี่ยองค์กรพิจารณาร้องทุกข์ก็เป็นกตลใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ตั้งเองพิจารณาเองแต่กฎหมายใหม่บอกไม่ได้แล้วนะ
อืม
คุณจะตั้ง โดยผลเองแล้วคุณเวลาเขาเห็นว่าเป็นธรรมแล้วก็จะมาร้องแล้วคุณก็พิจารณากันเองเนี่ย
ครับ
ก็ต้องไปฟ้องศาลปกครองยุ่งยาก
อืม
ก็จะมีองค์กรอิสระที่ผมว่าตอนนี้น้องบอยถ้าห่างเหินวงการตำรวจไปก็จะไม่คุ้นชินกับคำว่า คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใหม่สด
คณะ
เพิ่งตั้งเหรอ
ๆที่จะมา ตั้งซึ่งเพิ่งประชุมเสร็จผลสุดท้ายเมื่อวานนี้
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็ก็จะน่าจะมีผลภายในเดือน เดือนเดือนตุลาเนี่ย
อืม
ก็จะมาเป็นองค์กรอิสระ ในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมาดูแลเรื่องร้องทุกข์โดยเฉพาะเลย
อ๋อค่ะ
อืม หมายถึงว่าสตช
ก็คือเรื่อง
ในการสอบสวน
ตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาเป็นอีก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 ส่วนหนึ่งเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งเหรอฮะ
เออกฎหมายกำหนดกฎหมายกำหนด
อ๋อเหรอฮะ
คือคือตั้งตั้งขึ้นมานี่คือ
ใช่ก็ เพิ่มอีกสองกองอ่ะ
เออ
อ่าอันนี้ต้องต้องให้ความรู้นิดหนึ่งเดิม
เออเออครับเออ
ค่ะ
ในในในกฎหมาย
เชิญฮะ
เชิญค่ะ
ตำรวจในฉบับเก่าเนี่ยมันมีแค่สองก
เออ
กอแรกคือคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติเอาไว้กำหนดนโยบาย
อ่ากตชครับ
ค่ะ
กรรมการก็มาจากการแต่งตั้งหมด
อืม
กอที่สองก็กตลที่พี่เป็นเนี่ย
ครับผม
บางส่วนแต่งตั้งบางส่วนเลือกตั้งมาดูแลเรื่องบริหารงานบุคคลทำเรื่องแต่งตั้งอย่างเดียว
อืม อือฮึ
กอที่สามเนี่ยกอพิทักษ์คุณธรรม
อืม
อือฮึ
มาแบ่งเบาภาระกตล มาจากการคัดสรรทั้งหมดเลยเจ็ดท่านเนี่ย
อือฮึ
เจ็ดอรหันต์เนี่ยจะมาดูแลเรื่องการร้องทุกข์ ถ้ากตลมีมติ แต่งตั้งอะไรไปโดยไม่ชอบเนี่ยเวลาร้องทุกข์แต่เดิมร้องกับกตลตอนนี้ต้องร้องคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม
อืม ค่ะ
อือฮึ
และกอที่สี่กอที่สี่เนี่ยก็เรียกว่าคณะกรรมการร้องเรียนตำรวจ กอที่สามในคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ยเป็นกรณีที่ตำรวจร้องเรียนผู้บังคับบัญชา
อ่าฮะ
แต่งตั้งไม่ชอบสั่งการอะไรไม่ชอบเนี่ย
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ร้องทุกข์ กอที่สี่เนี่ยสำหรับกอสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะร้องเรียนตำรวจ
อ่าฮะ
อืม
ที่มีคณะกรรมการร้องเรียนตำรวจเนี่ยก็มีขวัญใจน้องบอยเป็นกรรมการอยู่ท่านหนึ่งก็คงจำได้ท่านเรวัต
ใคร
อ๋
กลิ่นเกษร
อ๋อกสี่พี่เรวัตเป็นประธาน
อ
ก็ เหมือนไม่เออพี่เรวัตเป็นเป็นกรรมการท่านหนึ่งประธานชื่อไม่ผมไม่ไม่แน่ใจนะว่าจะ
อืม
ค่ะ
คุ้นเคยกับท่านแล้วก็พี่เปรมพี่เปรมพลตำรวจ
อืม
ค่ะ
โทสรศักดิ์เย็นเปรมเป็นเป็นประธาน
อืม
แล้วก็มีตำรวจสามท่านก็มีเนี่ยมีพี่นวยอ้าวแน่นอนคุ้นเคยกับพี่นวยนิ่มมโน
ค่ะ
อืม
แล้วแล้วก็มีตำรวจสามคนก็พี่พี่เรวัต
อืม
อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่อง เออเป็นเหมือนกับเป็นหัวให้เจเลแหละเจเลจริงๆก็มีหน้าที่รับเรื่องราวตำรวจอยู่แล้วแต่ว่ากลัวว่า
อื
ร้องตำรวจร้องด้วยกันเองดูแลไม่ทั่วถึงก็เลยมีกรรมการอิสระมาเออไม่ใช่มีเฉพาะตำรวจนะคณะ
ม
ค่ะ
กรรมการเนี่ยมีคนภายนอกมี เอ็น จีโอ มี
อืม
ผู้แทนนู่นผู้แทนนี่นะซึ่งจะทำให้เห็นว่าเป็นกลาง
เออ
พิจารณาเรื่องร้องเรียนของประชาชน
อันนี้อันนี้
อ่าอ่า
ด้วยความเป็นธรรม
คือเลือกเลือกเลือกเข้ามายังไงเหรอคะ เอ็น จี
มีระบบการคัดสรรเอ่อจริงๆตำรวจสามคนเนี่ยกตลเวลาเขาเลือกตั้งมาเนี่ยที่คราวที่แล้วที่พี่เลือกเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
สมัครกันมาเอ่อ เอ่อทั้งหมดรู้สึกจะยี่สิบกว่าคนก็ได้คะแนนลดหลั่นไปสามคนแรก
อืม
อืม
ก็มีเนี่ยพี่พี่มนูพี่เอก
อืม
พี่วินัยเนี่ย
ค่ะ
สามคนแรกก็เป็นกตล
อืม
แล้วเบอร์สี่เบอร์สี่เป็นพี่สรศักดิ์
อืม
ก็ได้เป็นเอกกลตล
อืม
เบอร์สี่เป็นพี่สรศักดิ์พี่ปัญญาเป็นเบอร์ห้าพี่รุ่งโรจน์เป็นเบอร์หกแต่พี่ปัญญากับพี่รุ่งโรจน์เนี่ยสลัดติด
อืม อืมอืม
ค่ะ
อืม
ก็เลยเลื่อนลำดับพี่อำนวยกับพี่เรวัตขึ้นมา
อืม
เอ่อถ้าถ้าสองท่านอยู่อยู่ไปเบื่อไม่ชอบออกอีกก็คราวนี้น่าจะเลื่อนไปอีกเรื่อยๆ
ก็สลับเลื่อนขึ้นมา
อื
เรื่อยๆ
อ่ะอ่ะอันนี้ไหนหมายถึง
ม
เพราะว่า
กอไหนพี่นี่กอสี่หรือกอสาม ที่เลื่อนเลื่อนกันอยู่เนี่ย
กสี่ดิ
กอสี่ร้องเรียนตำรวจอ่าฮะ
เออกสี่ เออกสามไม่เลื่อนแล้ว
อ่ะอ่ะคือผมมองว่ากสี่ก็สนุกนะกสามน่าจะสนุกกว่ากสามนี่มีผลเลยไหมฮะตั้งแต่ตั้งผบตรรอบที่ผ่านมาใช้ได้เลยไหมฮะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
อุ้ยแล้วมีแววหรือยังมีแววไหม
เออไม่น่านะพี่ว่าก็พี่พูดพี่พูดในหลายช่องคนถามอย่างเงี้ยพี่ก็บอกว่า เออก็อาจจะเอาประสบการณ์ของตัวเองบอยก็รู้ตอนพี่เป็นแคนดิเดตไอตอนแข่งขันก็ว่ากันแต่ว่าเราจบแล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องมาสามัคคีกลมเกลียวเพราะว่าถ้า
ครับครับ อ่าอ่า
ค่ะ
ถ้าหัวมัวแต่ทะเลาะกันเนี่ย
ค่ะ
ก็มันก็คงไปไหนไม่ได้แล้วปัญหาอะไรเยอะแยะไปหมดตอนนี้ก็ผมไม่ต้องพูดถึงนะ
แสดงว่าภาพ
อืม
ทุกเรื่อง
ที่ออกมาพี่เอกก็ happy เนอะผมเองผมดูผมก็ happy นะภาพที่ออกมาเมื่อวานอะ
ก็ก็โอเคนะพี่ก็ว่าทุกพี่พี่พูดไว้ก่อนนะพี่พี่เชื่อมั่นอยู่แล้วเพราะว่า
เนาะ ผมว่าดี อืม
ค่ะ
เราโตมาถึงขนาดนี้แล้วนะเข้าใจไหม
อืม
ปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกนึกออกไหมถ้าใครทำผิดก็ลงโทษว่ากันไปตามกฎหมาย
อ่า
เราเป็นตำรวจถ้าทำผิดก็ต้องรับโทษถูกไหม
ค่ะ
อืมอืม
จะปล่อยปละละเลยได้ไงแล้วจะไปจับชาวบ้านเขาอย่างนี้มันก็ไม่ถูกสิ
อื
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเออ
ม
มันที่ว่าเรื่องการบริหารงานบุคคลเนี่ย
อ่าอ่า
ไม่น่ามีปัญหาอะไรก็จบ
อืม
ค่ะ
แล้วก็จบ
ได้พี่เอก
นั่นนั่นหมายความว่าเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายก็น่าจะเป็นเป็นโจทย์แรกๆโจทย์เร่งด่วนแล้วก็ท้าทายกับผบตรคนใหม่เป็นงานที่ต้องเร่งทำด้วยใช่ไหมคะถ้าฟังฟังแบบนี้เนี่ย
อ่า
เออ
ค่ะ
พี่พี่ยืนยันพี่พูดในทุกเวทีนะ
ค่ะ
แน่นอน
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับสภาพปัญหาเอาพี่เกินเลยนะ
อืม
ไอ้ที่ปฏิรูปตำรวจที่แก้ไขกฎหมายตำรวจเนี่ย เน้นย้ำเลยนะเรื่องงานบริหารงานบุคคลเรื่องแต่งตั้งตำรวจต้องเป็นธรรม
อืม อืม
อืม
มีระบบคุณธรรม
ค่ะ
อืม
มีคณะกรรมการอย่างที่มีคณะกรรมการกสามจำได้แล้วเนี่ยใช่ไหมน้องบอยกสามกอะไรไหนทดสอบหน่อย
คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมประกอบด้วยกรรมการและประธานกรรมการรวมเจ็ดท่านซึ่งมีผลบังคับใช้แล้ว
อ่าเก่งมากเอาเอาไป อ่าพี่ให้ ให้ให้ให้สิบคะแนนอันนี้อย่างเงี้ยคือคือภาพรวมทั้งหมดเนี่ยพี่คิดว่า
อ่า
สิ่งแรกที่จะต้องทำเลยก็คือ
ค่ะ
เรื่องการแต่งตั้งถ้าหัวหัวไม่ส่ายหางไม่กระดิกอ้าวหัวเราได้ผบดีแล้วนะมีความ
อืม
อืม
รู้ความสามารถ
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะ ต้องระดับต่อไปนะก็คือผู้บัญชาการหน่วยต่างๆผู้บัญชาการนพหนึ่งถึงเก้า เอาหน่วยหลักๆก่อนที่ที่ต้องไปดูแลโรงพักไปรับแจ้งความไปอำนวยความยุติธรรมให้ประชาชน
อืม
ก็มีอยู่อีกสิบคนนะนะเอาตัวกลมๆ
อือฮึ
พอระดับต่อไปอ้าวจังหวัดผู้การจังหวัด ตอนนี้จังหวัดมีกี่จังหวัดแล้วพี่ก็จำไม่ได้เจ็ดสิบแปดได้ไหม
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ด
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 สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด เออเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดรวมกรุงเทพอ่ากรุงเทพมีผู้การอีกสิบคนนเก้านอะไรเนี่ยนะ
อ่าเออ
ตัวกลมๆก็ร้อย
ค่ะ
ใช่ไหม หัวหน้าโรงพัก
อืม
พันสี่ร้อยแปดสิบพี่จำได้อยู่ในนครบาลแปดสิบต่างจังหวัดทั่วประเทศจังหวัดพันสี่ร้อยสถานี
อืมอืม
ค่ะ
คนพันกว่าคนเนี่ยถ้าเราได้หัวดีนะได้คนดีมีความรู้ความสามารถเขาเจริญเติบโตมีขวัญกำลังใจ
อืม
อืม
ไอ้ระบบระเบียบต่างๆมันมีอยู่แล้ว
อืม อ่ะพี่เอก
นะ
ค่ะ
บอยขอขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเจ็ดคนเนี่ยประกอบด้วยใครบ้างเพราะตรงนี้ถือว่าสำคัญมากตำรวจเนี่ยผมว่าร้องกันเยอะมากเรื่องของการแต่งตั้งไม่เป็นธรรมแต่งตั้งข้าม
เออ เอาเลย
อืม
หัวแต่งตั้ง ไม่ไม่ผิดฝาผิดตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะพี่เอกเจ็ดคนเนี่ยเจ็ดอรหันต์ในคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ย
เอาเอาเอา เอาเอาเอา เอาต่อไว้ตอนเย็นอีกต่างหากมาอีกเรื่องนะ
อ่า
จะได้เล่าให้ฟังหมดเลยเพราะว่าใช้เวลามากมีเวลาให้สาธยายหรือเปล่า
อ่ะต่อไปสักเสาร์หน้าเสาร์หน้าก็ได้
อ่า
เพราะว่า
ตอนเย็นเหมือนคิวเต็ม
อ๋อเหรองั้นก็เปิดไปก่อนแล้วมีเวลาให้พี่มาเพราะว่าอันนี้พี่พูดได้มากเลยเพราะ
มี ผม
มี
ว่าเป็น
อยากผม
มี
กรรมการด้วย
ชอบเลย
ได้
เป็นความรู้ผมด้วย
ครับมีเวลาไหมมีเวลาเท่าไหร่จะได้
เดี๋ยว
ถูก
เอาเป็นเอาเป็นสัปดาห์หน้าได้ไหมคะพี่เอก
เออ
ได้ได้อ่านะเอาติดนะ
โอเค ได้ค่ะ
ติดหน้าแล้วสัปดาห์หน้าก็จะมีมาดีดีเอ่อเพราะ
นะงั้นแปะโป้งกันไว้พี่
ได้
ว่ามันก็ยังเอ่อสัปดาห์หน้าก็อาจจะบอกได้บอกชื่อได้แล้ว
เออ
โอเค
เออ
พี่เอกเอาให้ชัดเลยนะสี่กกหนึ่งก็ใครบ้างเอาประมาณคร่าวๆแต่กสามกสี่ถือว่าของใหม่เอาละเอียดละเอียดคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมคณะกรรมการร้องเรียนตำรวจเนี่ย
นี่นี่หมายถึงคราวหน้าใช่ไหม
คราวหน้า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องพี่
ค่ะ
เออ
รายการรายการเขาก็ฮอตนะพี่แขกก็
เสียงเสียงเสียงเพิ่งกลับมา
ฮะ
เออก็ได้แก้แค้น
รายการเขาก็ฮอตนะพี่แขกก็เข้าคิวต่อกันอยู่เนี่ย
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรือว่าจะแก้แค้นแก้แค้นให้
เดี๋ยวขยักเดี๋ยวขยักเอาไว้ขยักเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้คุยกันนานๆแล้วก็หลายๆครั้งได้เจอกันบ่อย
เออเพราะพี่เอกมาเปิดประเด็นตอนท้ายอะเวลามันก็เลยนิดนึง
ไม่เป็นไรก็อยากชดเชยให้น้องบอยไงวันนั้นอยากคุยมากคุยไม่ได้วันนี้คุยได้ไม่ยอมคุย
ๆโอ
แห้ม หืมดูเสียงแหม
พี่บอยต้องจัดแล้วนะ
เนี่ยโอ้ต้องชื่นชมพี่เอกนี่ถือว่าสุดยอดพี่ถือว่าถ้าผมเป็นตำรวจแล้วเลือก
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พี่มาเป็นกตรนะ
หมดเวลาแล้วนะนะเราเจอกันอาทิตย์หน้าครับ
ถ้าผมเป็นตำรวจแล้วเลือกเพื่อพี่เป็นกตรนะผมก็ไม่ผิดหวังพี่
ไม่แน่เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งมวยมวยเพิ่งยกหนึ่ง
ค่ะ
ใช่
อื
ไม่แน่เพิ่ง
รอดู
ม
มวยยก
รอดู
ค่ะ
นะเอาเอา
รอดู
อ่ะ
ครับ
อ่ะขอบคุณพี่เอกนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับน้องบอยน้องเก๋สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่นะคะพลตำรวจเอกนะคะเอกอังสนานนท์นะคะก็มาพูดคุยเรียกได้ว่าไม่รู้จะ